ไหมว่าใคร จากตรงไหนเอ่ย คนไหน ไม่รู้ด้านหลัง ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ใครปา อะไรนะ
เดี๋ยวกำลังดูกล้องอยู่นะครับ
มีกล้องมีกล้องโอเคโอเค โอเคได้ งั้นเดี๋ยว ดูในกล้องแล้วค่อยไอ้นี่เนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไอ้นี่กันต่อไม่เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนตั้งใจไงไม่แน่ใจว่าตั้งใจให้ปาให้โดนหรือเปล่า ก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือว่าพี่เขาไม่ชอบเพลงนี้ หรอหรือว่ายังไง โอเค ฮะ อ๋อมีถ่ายติดด้วยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวมาด้านหลังก็ได้นะคะเดี๋ยวจะได้ค่อยคุยกันแค่เราเนาะเพราะว่าน่าจะ <laughs> ได้ค่ะได้ค่ะรอแป๊บนะคะ
เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับเราแป๊บหนึ่งนะฮะ
ร้องแน่นอนละค่ะเป็นนักร้องแป๊บหนึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ เป๊ะมาก เป๊ะมากโอเคโอเคค่ะ โอเคเดี๋ยวค่อยมาด้านหลังเนาะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันด้านหลังนะคะโอเคค่ะ โอเคโอเค แต่ว่าจริงถ้าหนูปานะหนูยอมรับเลยนะเพราะถ้าหนูจะทำอะไรหนูจะยอมรับเลยไม่น่าจะปาแล้วก็แบบเดินหนีไปไหนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราร้องใหม่ ร้องใหม่นะ เดี๋ยวเพลงนี้ร้องใหม่ถ้าเขาปาอีกแปลว่าเขาไม่ชอบเพลงนี้หนูรักชาตินะเนี่ย
อ่า
ฮึกเหิมฮึกเหิมสนามชายแดนเห็นไหมเนี่ย ปะโถเอ้ย เอาใหม่ขออนุญาตร้องใหม่นะเพลงนี้นะขอโทษด้วยนะคะที่รักโอเคเอาใหม่เอาใหม่มา